สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ การวิเคราะห์ทองคำประจำสัปดาห์หน้านะครับ ตั้งแต่วันที่ 19 20 21 22 23 5 วันนะครับ ก็จะเป็นช่วงทำการในช่วงกลางกลางสัปดาห์นะครับ กราฟทองคำตอนนี้เราอยู่กันที่ กราฟราย 4 ชั่วโมงนะครับ กราฟราย 4 ชั่วโมงตอนนี้ทิศทางเนี่ยยังไม่ชัดเจนแต่ที่พอจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างได้เนี่ยก็คือ น่าจะ ทำรูปแบบสามเหลี่ยมอยู่กำลังหาทิศทางที่ชัดเจนนะครับว่าจะไปทางไหน เดี๋ยวผมลองใช้ ตัว trend line ตีดูสักนิดหนึ่งนะครับ นะครับเราก็จะสังเกตได้ว่า เขาพยายามเกาะ trend line ตัวนี้อยู่ไม่หลุดแนวรับนะครับ ดูจากแนวรับเส้นสีแดงตรงนี้นะครับเขาพยายามทดสอบแนวรับเส้นสีแดงตรงนี้มาอยู่ ถ้าเอาจริงๆก็อยู่ประมาณ 3-4 ครั้งได้แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ยอมผ่าน เส้นแนวรับตรงนี้ไปซึ่งมีนัยสำคัญว่าครั้งนี้ก็อาจจะไม่หลุดก็ได้ นี่ต้องจับตาดูในสัปดาห์หน้าอีกทีหนึ่งนะครับว่า จะหลุดแนวรับตรงนี้ไปหรือเปล่านะครับเพราะกำลังทำรูปแบบสามเหลี่ยมอยู่ ทีนี้เราลองขยับไปดูรายวันสำหรับตัว ทองคำ รายวันยังไม่มีสัญญาณทางเทคนิคเกิดขึ้นนะครับว่าจะไปในรูปแบบใดแต่ที่ เหมือนกันกับ time frame 4 ชั่วโมงนั่นก็คือเขาก็กำลังทำรูปแบบสามเหลี่ยมอยู่เช่นเดียวกันนะครับและเขากำลังเกาะอยู่บนเส้น moving average 14 วันที่ผมใช้อยู่นะครับยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจนน่าจะเกี่ยวข้องกับปัจจัยพื้นฐานในส่วนของทางอเมริกาด้วยที่ว่ามาตรการการกระตุ้นทางเศรษฐกิจหรือมาตรการเยียวยาโควิด -19 เนี่ยในปัจจุบันเองก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับเลยทำให้ตลาดทองคำหรือแม้แต่สภาวะ ตลาดหุ้นทางอเมริกาเองก็มีการสวิงขึ้นลงนะครับ ดูไม่เป็นเทรนด์ดูสับสนดูวุ่นวายไปหมดนะว่าช่วงนี้ไม่รู้ว่า จะไปทางไหนดีสำหรับนักลงทุนบางวันก็บอกทรัมป์ก็บอกว่ายุติเรื่องของ การเยียวยาไปก่อนบางวันก็บอกว่าเดินหน้าต่อเงี้ยครับก็สร้างความสับสนกับนักลงทุนก็ไม่แน่ใจว่า ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อนะครับสำหรับเศรษฐกิจ ของสหรัฐอเมริกาซึ่งก็เกี่ยวเนื่องกับทางด้าน dollar index ด้วยถ้าเราขยับไปดู dollar index เนี่ย เราจะสังเกตได้ว่าตอนนี้ dollar index นะครับกำลังอยู่ในเทรนขาขึ้นนี่ผมอยู่ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ เราจะสังเกตว่าเขาทำ high ไป 2 ครั้งแล้วนะครับ แล้วก็ลงล่าสุดเนี่ยเมื่อวัน พุธ น่าจะวันพุธนะครับ ลงมาทดสอบแนวรับไม่ผ่านแนวรับนะครับ แล้วก็ดิดขึ้นไป ข้อสังเกตคือว่าถ้าเกิดครั้งนี้ ขึ้นไปทำ new high ได้ทองคำเนี่ยอาจจะหลุดเส้นเทรนแนวรับลงมาก็ได้นะครับ ตามที่เราดูเมื่อกี้ในราย 4 ชั่วโมงที่เขากำลังปริมจะหลุดแนวรับด้วยนะครับ ซึ่งแนวรับทางจิตวิทยาของทองคำเนี่ยมองไว้ที่ 1,900 ถ้วนพอดีนะครับ แนวรับทางจิตวิทยาของทองคำนะครับ 1,900 ถ้วน แล้วก็ภายในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยปิดที่ 1898 ซึ่งมันก็ปริมปริมกัน 1,900 ซึ่งเป็นแนวรับทางจิตวิทยาเช่นเดียวกันนะครับ พอเราจับตาดู ทางด้าน dollar index เองเนี่ย ก็เหมือนพยายามตั้งลำที่จะขึ้นไปทำ new high นะครับ น่าสนใจนะครับระหว่าง 2 กราฟนี้นะครับ กราฟ ทองคำราย 4 ชั่วโมงกับ dollar index ถ้า dollar index ขึ้นไปทำ new high ได้นะครับ เราอาจจะเห็นทองคำนั้นมีการย่อตัวลงต่ำกว่า 1,900 นะครับ โดยมีแนวรับอยู่ที่ 1,850 นะครับ ซึ่งเป็นแนวรับที่ทองคำอาจจะลงไปถึงได้นะต้องลุ้นด้วยนะครับสำหรับสายทองคำต้องลุ้นในส่วนของตัวกราฟ dollar index ไปด้วย ทีนี้ ผมขอย้อนไปดูในรายสัปดาห์นะครับ ทองคำรายสัปดาห์เนี่ย ความน่าสนใจก็คือถ้าเราไปซูมดูใกล้ๆในตัวลายแท่งเทียน เหมือนจะเกิด engulfing เล็กๆ หรือว่ารูปแบบกลืนกินเล็กๆ เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่ามันเป็นรูปแบบที่ยังไม่ชัวร์ 100%นะครับ ถ้าเกิดเป็นรูปแบบ engulfing 100%เนี่ย มันน่าสนใจว่าสัปดาห์หน้าเราอาจจะเห็นทองคำลงไปแต่ 1,850 ได้นะครับผม แต่ตรงนี้ก็ยังไม่ชัดเจนอยู่ดีนะครับว่าในรายสัปดาห์เนี่ย ตัว กราฟแท่งเทียนที่จบปิดรายสัปดาห์เนี่ยเป็น engulfing จริง ๆ หรือเปล่านะครับ แต่ดูทรงแล้วก็เหมือนยังไม่ถึงกับเป็นตัวแบบรูปแบบกลืนกิน 100%นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องกลับมาลุ้นในส่วนของ 1,900 นะครับว่าให้ 1,900 นะแบกราคาตัวนี้เอาไว้อยู่ ถ้าแบกอยู่ก็อาจจะสวิงอยู่ในกรอบเส้นสีน้ำเงินที่ผมตีไว้ตรงนี้นะครับ เป็นเส้นเทรนแนว เป็นเส้นเทรนขาขึ้นนะครับผม แล้วก็ต้องจับตาดูเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับ แล้วก็จะต้องจับตาในเรื่องของมาตรการการเยียวยาโควิดที่ จะออกมาว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งก็ยังไม่มีข้อยุติสักทีนะครับ ซึ่งนักลงทุนเองก็กังวลใจเราจะสังเกตได้ว่า dollar index นั้นมีการขยับตัวสูงขึ้นนะครับ แล้วอย่างถ้าเราย้อนไปดูตลาดหุ้น อย่าง NASDAQ ซึ่งเป็นหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี 4 วันที่ผ่านมาตลาดหุ้นก็มีการขยับตัวลงนะครับ ก็สวนทางกับทางด้าน dollar index ที่มีการขยับตัวสูงขึ้น นั่นก็หมายความว่าคน ทิ้งสินทรัพย์เสี่ยงเพื่อที่จะมาถือเงินสดมากขึ้น และในความเป็นจริงถ้าดอลลาร์มีการขยับค่าขึ้น ทางด้านทองคำเองควรที่จะมีการย่อตัวลง แต่ว่าทองคำก็ไม่ย่อตัวลง นั่นแสดงว่าคนเริ่มไม่สนใจสินทรัพย์เสี่ยง แต่ว่าคนกำลังหันไปสนใจในส่วนของเงินสด ก็คือเงินดอลลาร์และก็ทองคำคนที่จะเลือกถือทองคำแล้วก็ดอลลาร์มากกว่าในตอนนี้นะครับ น่าจะรอในส่วนของความชัดเจนเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับผมสำหรับสัปดาห์หน้านักลงทุน ถ้าใครยังไม่มีสถานะ ผมว่าควรจะ wait and see รอดูไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่มีสถานการณ์ที่ชัดเจนสำหรับ การวิ่งของ ทองคำนะครับผม แล้วก็ ถ้าเราไปดูข่าวสัปดาห์หน้ามี การประกาศ GDP ของจีนด้วยอันนี้ก็น่าจะมีส่วนนะครับ แล้วก็เฟดแชร์นะครับ คุณพาเวลจะออกมาให้ถ้อยแถลงในช่วงวันจันทร์ตอน 19 นาฬิกา แล้วก็มีทางยุโรปในวันศุกร์นะครับ ที่จะเป็นทางฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมันจะมีการประกาศตัวเลขสำคัญไม่ว่าจะเป็นตัวเลขภาคบริการแล้วก็ตัวเลขภาคการผลิตนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับมา ในส่วนของทองคำก็อย่างที่ผมเรียนไว้ครับว่าน่าจะ wait and see อยู่เพราะว่าตอนนี้อยู่ทางจุดยุทธศาสตร์ 1,900 พอดีเลยนะครับผม ถ้าสมมติราคาไม่หลุด 1,900 นะครับผมว่าราคาก็อาจจะขึ้นไปแตะที่แนวต้าน 1930 ได้นะครับ มีโอกาส นะครับ เพราะว่าเป็น high เดิมที่เคยทำไว้นะครับเดี๋ยวอันดับแรกคือต้องรู้ว่าไม่หลุด 1890 นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มีสถานะแล้วนะครับ มีเงินทุนเหลือพออาจจะเจียดเล็กน้อยนะครับ เพื่อจะเปิดสถานะ buy ในราคานี้ได้นะครับ เพราะเราสังเกตได้ว่า ในตัว trend line แนวรับตัวนี้เขาทดสอบมาหลายครั้งแล้วนะครับ 1 2 3 4 5 ครั้งแล้วไม่ผ่านแนวรับตรงนี้นะครับ แล้วก็พอมาชนแนวรับตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าตามหลักสถิติก็ควรจะไม่ผ่าน ก็น่าจะเป็นจังหวะในการเข้าถือ long หรือว่าสถานะ buy ได้นะครับ แล้วก็ปิดทำกำไรบริเวณ 1,920 1,930 อะไรประมาณนี้ครับผม เป็นถ้ามองในแง่ของคนที่มีเงินทุนหนาแล้วก็เหลือพอที่จะแบกรับการสวิงของทองคำได้นะครับ ราคานี้เป็นราคาที่น่าที่จะลอง โยนหินถามทางไปก่อนนะครับสักก้อนหนึ่งนะครับแล้วก็รอปิดทำกำไรที่ 1,920 แล้วก็ 1,930 ครับแล้วก็ถ้าราคาหลุด 1,900 ลงมานะครับ เราก็จะอาจจะได้เห็นนะครับ 1,850 ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ต้องระวังด้วย แล้วก็ต้องจับตาดูทางด้าน Dollar Index ด้วยนะครับว่าจะขึ้นไปทำ new high ไหมนะครับถ้า Dollar Index ขึ้นไปทำ new high เราก็อาจจะได้เห็นราคาทองคำเนี่ย วิ่งสวนทางกันกับทางด้าน Dollar Index นะครับเราอาจจะเห็นทองคำหลุด 1,900 ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้า ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนสำหรับปัจจัยพื้นฐาน ก็จะส่งผลต่อกราฟราคาในส่วนของหลายๆกราฟนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Dollar Index แล้วก็ทองคำทำให้มีการผันผวนแล้วก็สวิงไปมาแบบไม่มีทิศทางเช่นเดียวกันถ้าเกิดใคร ไม่ชอบความเสี่ยง ไม่รักความเสี่ยงนะครับไม่ชอบอะไรที่หวือหวาแนะนำ wait and see จนกว่าจะมีข่าวปัจจัยพื้นฐานของทางอเมริกาออกมาดีกว่านะครับผมจนกว่าจะมีเทรนด์ของทางด้านทองคำชัดเจนหรือแม้แต่เทรนด์ของตลาดหุ้นที่มันชัดเจนมากกว่านี้เหมาะสมกับการลงทุนมากกว่านะครับผมแต่ขอย้ำว่าสำหรับคนที่เล่นสั้นเทรดสั้นยังไม่มีออเดอร์สถานะ ทองคำนะครับแล้วก็ชอบ day trade มีชอบเรื่องของอะดรีนาลีนในร่างกายให้หลั่งเนี่ยราคา 1,900 ในตอนนี้ที่ราคาปิดในตอนนี้น่าเข้าซื้อแล้วก็ปิดทำกำไรที่ 1,920 ถึง 1,930 ครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปนี้นะครับผมคลิปนี้สนับสนุนโดยเว็บไซต์ thaiforex24.com ฝากติดตามเพจ thaiforex24.com ด้วยนะครับสำหรับผมวัฒนากรนะครับผู้วิเคราะห์ในวันนี้นะครับว่ากันด้วยเทคนิคล้วนๆนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมการวิเคราะห์ทองคำในวันนี้ครับผมขอบคุณครับ